เฮ้ยมึงเห็นไอ้แม็กป่ะมันออกตัวพิษด้วยวันเนี้ย
ไม่ต้องลุ้นแชมป์เป็นของกูแล้ว
เฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ ก็ยังไม่แน่ปะ นี่ปกติกูไม่พูดกูหัดพูดแล้วนะเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเผื่อขึ้นเวที inspiration
พอพอพออย่าทะเลาะกันเกมจะเริ่มแล้วเนี่ย
นอริสแบบนี้สวยแล้วเอาแบบนี้ยาวๆเสร็จกู
เฮ้ยระวังไอ้แม็กด้วยนะ
ระวังทำไมวะอยู่ท้ายแถว
มันอาจจะมีแผนแบบพลิกล็อกอย่างงี้ไง
จะกลัวทำไมแม็กเวอร์สเต็ปซิลหรือเปล่า
เฮ้ยมันก็โหดไป
กูเบรกไม่อยู่ช่วยกูด้วย
เอา
ชนแม่งเอ้ย
เอาอีกแล้วนะออสการ์นะแค่ช่วยๆกันน่ะ
ก็ยางมันเย็นน่ะ
อ้าง
อ้างอะไรวะ
อ้าง เนี่ยโดนลงโทษด้วยสิบวิมึงอะ เงียบ หมดคำจะพูด ฟอร์มตกแล้ว นอริสมึงระวังไอ้แม็กนะ
ไอ้แม็กเนี่ยนะ
เออดิวะ
มันอยู่อันดับไหนละ
สิบห้า
โอ้ยไกล
สิบ
เฮีย
เจ็ด
เฮีย
ห้า
ฮะ
สาม
ไอ้เฮียมึงเหาะเอาเหรอเนี่ย
สอง
ฮะ
มันแซงมึงละ
แม่งบ้า
กูบอกมึงแล้วไม่ฟังกูไง
เอ้า
มึงไปแซงมันคืนมาเลย
อะไรวะ
ออสการ์มึงโอเคนะ
สบายไม่มีปัญ
ให้ฟังอย่างเดียวไม่ต้องตอบ
กูแซงไอ้แม็กละ
เนี่ยดีกรีแชมป์ต้องแบบนี้
กูก็จะสู้มัน
เฮ้ยใครให้พูดวะ
เอ้า
ใครให้พูดวะไม่รู้หน้าที่ไง
กูจบที่ห้านะ
บอกเพื่อ
ก็บอกกัน
เงียบ